เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
No constraints?
ถ้าดิฟก็ต้องไม่ตาย
โอ้ ระบบ
ดิฟต้องไม่ตาย
ต่อเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว you know helicopter
Yes, this should.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำพูดบางคำพูดที่ไม่เหมาะสม ขอให้รับชมคลิปด้วยความสนุกนะครับผม บ๊ายบาย
ดูชื่ออย่างจีนเนี่ยฉิงศิน
ชิงสินหมู่บ้านชิงสิน
ชิงสินเฮ้ยมีคนชื่อวันอาทิตย์ด้วย
กูเกลียดวันอาทิตย์
นี่ไง
วันจันทร์ด้วย
Sunday เลยนะเว้ย
ฮอมบอก
ฮอม
Spike rush.
อ๋อมาเจ็ดดิฟ
You can bring people
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
No constraints?
ถ้าดิฟก็ต้องไม่ตาย
โอ้ ระบบ
ดิฟต้องไม่ตาย
ต่อเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว you know helicopter
Yes, this should. Ah, this is a nice spot.
กูอยากกดกูกดฟังเสียงเขาตรงไหนวะเดี๋ยวก่อน
That goes there.
กูต้องไม่
Yeah.
กดเพิ่มเสียง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอ้ระบบ
โบโลมาโบโลมาไม่โดนเอาปล่อยหมามา
Careful now.
หมาทำ
อืม
หมาติดเชือก
หมาโดนสตันนี้
เฮ้ยตั้งมันยิงเองมันไปยิงเองมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้โดนอยู่ข้างหลังอะแตกไปแล้วโดนแตก
อะไร
มัน
ไม่โดน
I am helicopter
เมื่อกี้เห็นมือปืนตรงนี้เห็นปืนอยู่
อุ้ย
เต็มเต็มเต็มตากูเลยเพื่อน
เพื่อการเช็คที่ถี่ถ้วน
30 seconds left.
จะเข้าเลยเหรอ
อุ้ย
อย่าดีกว่ามั้ง
Cage triggered.
Enemy spotted. One enemy remaining.
โอ้โห
เฮลิคอปเตอร์
เสียงใช่ไหมเสียง
Yeah.
อะไรวะเนี่ยเจอคนรู้จักด้วยเยี่ยม
แชทด้วยเสียงแชทด้วยเสียง
มันเลยมึงจิวจิวคนแบบว่ามึงมันว่ะที่พวกเขาเล่นโดนแล้วโคนมัน
เวลามีคนเล่นด้วยมันสนุกเว้ย
This goes here.
วิโก้
Yes, this should do. Ah, this is a nice spot.
โอ้
โอ้มันมุมเดียวกูเลยสุดยอดมาได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ว่ะ
พอพอเคยเฮลิคอปเตอร์ไปดูนะครับมีครับ
My eyes are down. Found you. Cage triggered.
ทุกรอบอะทุกรอบอะทุกรอบอะ
H ทริ
ง่ำเข้าไปเลย
รออยู่ มีกับดักอีกอันหนึ่งติดไว้
ไม่ไหวแล้วเพื่อนเจ็บมากผมแบบเจ็บมาก
30 seconds left.
เฮลิคอปเตอร์มาออกในรอบนี้
Caught one.
ปืนที่กูได้สุดยอดเฮลิคอปเตอร์
Spike planted.
No oh my god why โอ้ถือฮิวไว้ ไม่น่าเลยตั้ง เรียบร้อยเจ็ดลวงหัว เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ฮะเพื่อนต้องวอลแล้วป่ะจังหวะนี้ฮะ เฮ้ยคิวจะทำอะไรเมื่อกี้เห็นเดินจะมาวาง skill แต่เลน่าจะไม่ไหวแล้วเลน่าจะไม่ไหวแล้ว เลน่าจะโอปา
เดี๋ยวนะผมต้อง
เฮลิคอปเตอร์เราไว้นะเว้ยเราต้องเชื่อมั่นเฮลิคอปเตอร์
นี่ไงเฮลิคอปเตอร์แต่กูไม่ทันละ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเทคนิคอะไรกัน เทคนิคอะไรกัน เทคนิคกระโดดหลบ
เทคนิคกระโดดหลบนะ
เป็นไปยังได้อย่างไรอย่างนี้
Last round before the switch.
Why are you not helicopter? Say.
You where are you doing helicopter?
That goes there.
You should be helicopter in order to kill enemy, you know.
We must keep them like this goes here.
Helicopter is nice.
I have ultimate. I am helicopter.
เสียงเด้อเสียงมา
Wow, you helicopter?
Oh my god.
Yeah.
มิด
ไม่บอด
ตั้งเองมาอยู่ตรงนี้หน่อยดีกว่าเนี่ยตรงนี้ตรงที่เขา mark อะเดี๋ยวระวังโดนมิด
Probably.
เอาแทบแตกเหรออ๋อโดนยิงแทบไปมี ส่งมาไป ส่งฮอนคู
Cage found. Cage triggered.
อุ้ยมันรู้อ่ะ มันเห็นนะมันเห็นนะ
One tap.
ไม่ one tap ไม่ one tap ไม่ tap เลย
เมื่อกี้ one tap ไม่โดน
เล็งที่หัวแต่มันไม่เคยโดนหัว เฮ้ยสวย เบสโอ้โหยังไม่ tap เลยเบสเมื่อกี้มัน three tap หรือเปล่า ใน site เอาตั้งเมื่อกี้เน็ตกระจุยพุ่งไปพุ่งไป
โดน
ไม่โดนจะเก็บสี่สวยจัด
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
I have million of ping man.
Switching sides.
Let's go. I got things to do.
เมื่อกี้กูโคตรเฮลิคอปเตอร์เลย
มันเงียบอะ
This goes here.
เป็นคนไทยหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่สำเนียง
ไม่ สำเนียงไม่ใช่อะสำเนียงไม่ใช่
Will reveal their secret.
มันต้องเราอะเราสำเนียงไทย
มันจะแบบ ถ้าเป็นสำเนียงไทยมันจะแบบ why you helicopter มันจะพูดประมาณนี้ why you helicopter
Cage
มันจะแบบมันจะอินเดียอินเดียรัสเซียออกอินเดียไม่ก็รัสเซียประมาณนั้น
นั่นเนี่ยฟินิกอยู่ข้างบน
Here. Camera taken out.
ฟังเลยแล้วกันนะ
I planted the spike.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาของฉัน
One enemy remaining.
มันบอดมันบอด ตามันบอดไปแล้ว
ว้าวเฮลิคอปเตอร์
Yeah, helicopter.
Yeah, เฮลิคอปเตอร์
ย่า
Match point.
เสียงผมในเกมเบาไปป่ะ
แรงดังอยู่นะ
ดังอยู่นะ
เฮลิคอปเตอร์
Yes.
ทำไมวันนี้กูก๊อตไว้
เจอ
เฮลิคอปเตอร์แล้วก๊อต
เจอเฮลิคอปเตอร์แล้วก็
คอปเตอร์พาก๊อตไอ้
Cage trigger.
Time to hunt.
Cage trigger.
สวย
เห็น
พอดี
อย่าหันหลัง อย่าหันหลังกลับมานะ
Enemy spotted A.
มากาด
เออละ
Planted the spike.
ไอ้กอดไปไหม
โอ้ยตัวว่าเออสวยเพื่อนเฮลิคอปเตอร์
One enemy remaining.
เฮ้ยพอชนะแล้วลองเฮลิคอปเตอร์ไหมน่าสนใจนะ เฮ้ยเฮ้ย
บอดบอดเราบอด
ไปเลย
เพื่อนไม่บอดเพื่อนไม่บอดเพื่อนกระพริบ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
Let's go man
Oh my god อะไรวะเนี่ยเจอเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
โอ้
ไอ้เหี้ยกูชอบอะ
เฮลิคอปเตอร์
This is a helicopter
เฮลิคอปเตอร์
เจอคนรู้จักดีอย่างนี้นี่เอง
ดาว
เกมนี้มันเลยเป็นเกมดี
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
มันแล้วมีเกมมีมมันตั้งชื่อ
เฮลิคอปเตอร์แล้วกูโซ่ขาดเก็บไว้ก้าวเลยนะ
เออพลังของเฮลิคอปเตอร์
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม